Easycard ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กันกับ
貴族たちの筆
Genshin Impact อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาเปิดนี่เลยนะครับ
聞き流してちょうだい。みたいに何百条ものしきたりを。
ดันเจี้ยนเรือที่เวิ้งว้างกับเส้นทางนับพันนะครับ แล้วก็เสาวาร์ปตรงนี้นะครับสองจุดนี้ซึ่งมันอยู่ใต้น้ำนะครับผมวิธีการจะเข้าไปเปิดจุดวาร์ปกับดันตรงนั้นเนี่ยเราจะต้องเข้าทางนี้นะครับผมซึ่งเงื่อนไขการจะเปิดตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆไปทำ
気にしないから。
quest นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะ นี่นะครับที่ผมเพิ่งอัพไปเมื่อวานนะครับ ทั้งสอง อี พี เลยนะครับหนึ่งกับสองทำให้เสร็จก่อนนะครับ เพราะว่าการจะเปิดทางเข้าตรงนี้เนี่ยเราจะต้องมีกระจกอันนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะมาส่องจิ้งจอกแล้วก็เปิดทางเข้าลงไปข้างล่างนะครับผมแล้วมันจะมีทางเชื่อมไปที่ดันใต้น้ำตรงนู้นนะครับ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ ผมก็มาต่อกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับผมให้เรามาบริเวณตรงนี้นะครับอามินะครับก็ teleport แล้วก็กระโดดมาบริเวณตรงนี้นะครับ มันจะมีลักษณะเป็นท่อแบบนี้นะครับ ให้เราลงไปเลยนะครับ
私とセピロス剣術について学びたい？一人前になった君に服。
ดันนี้นะครับผมก็อยู่ใน quest ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ ไปทำกันให้เสร็จก่อนนะครับ quest ที่เรามาทำ puzzle ตรงนี้นะครับของมิโกะนะครับมิโกะที่ใส่หน้ากากนะครับ ซึ่งทางที่จะพาไปเปิดดันกับเสาวาร์ปใต้น้ำเนี่ยมันก็คือทางนี้นะครับ ที่จริงมันจะปิดอยู่นะครับ วิธีการเปิดประตูตรงนี้เนี่ยก็คือพาซีรีส์สองวิญญาณสองดวงนะครับผมเอามาใส่เสาตรงนี้สองเสานะครับ แล้วมันก็จะเปิดนะครับ ซึ่งพิกัดซีรีส์ที่มันอยู่นะครับ มันจะอยู่บริเวณในห้องนี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ มันจะอยู่บริเวณอีกฝั่งหนึ่งของห้องนี้เลยนะครับ ก็คือวิ่งมาทางนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะอยู่บริเวณห้องนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็พาซีรีส์เนี่ยไปใส่เสาให้ครบทั้งสองเสานะครับ ประตูมันก็จะเปิดใช่ไหมครับผมเมื่อออกมานะครับ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นมันจะเป็นน้ำท่วมอยู่ตรงนี้นะครับ น้ำมันจะยังไม่ลดนะครับ ให้เราว่ายน้ำเข้ามานะครับผม ว่ายน้ำเข้ามาแล้วก็มาขึ้น ตรงจุดบันไดตรงนี้นะครับ ว่ายน้ำเข้ามาแล้วอ้อมเข้ามาทางนี้เพื่อมากดเปิดประตูตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเข้ามาห้องนี้เนี่ย ตรงนี้มันจะเป็น puzzle กลไกการทำให้น้ำแห้งนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะมีคลิปที่ผมยิงผ่าน puzzle นี้ให้ดูนะครับ ซึ่งซึ่งบอกตรงๆเลยว่าผมมั่วนะครับ ผมยิงมั่วๆเอานะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะต้องยิงลูกไหนกี่ครั้งนะครับ แต่ว่าผมยิงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วสังเกตว่าลูกไหนมันหมุนไปทางไหนเอานะครับ แล้วก็ค่อยยิงจนมันผ่านนะครับ เพื่อนๆก็ดูตามคลิปแล้วกันนะครับ อืม เมื่อเราแก้ puzzle ตรงนี้เสร็จนะครับ น้ำมันก็จะแห้งลงนะครับ เมื่อน้ำแห้งแล้วเนี่ยก็ให้ออกประตูนี้มานะครับ กลับมาห้องเดิมตรงนี้ น้ำมันก็จะแห้งไป เราก็จะเห็นเป็นทางไปต่อตรงนี้นะครับ ก็คือประตูกลมตรงนี้นะครับ ก็ให้เรามาเปิดกลไกตรงนี้ก็จะสามารถเข้าประตูนี้ไปได้เลยนะครับ ซึ่งทางเชื่อมตรงนี้เนี่ยมันก็จะไปถึงบริเวณเสาวาร์ปกับดันเจี้ยนใหม่นั่นเองนะครับ นี่นะครับก็จะวิ่งมาถึงตรงเสาตรงนี้เลยนะครับซึ่งมันไม่ได้โล่งแบบนี้นะครับมันจะมี monster ตามทางแล้วก็ ห้องนี้เนี่ยมันจะมีเป็น battle ให้ท้าทายด้วยอยู่ตรงกลางห้องนะครับแล้วก็มีกล่องทองด้วยแต่ว่าจะมีบอสซามูไรนั่งเฝ้าอยู่นะครับอยู่บริเวณมุมนี้นะครับ นี่นะครับอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับเมื่อเปิดเสาวาร์ปแล้วก็เคลียร์อะไรพวกนี้เสร็จนะครับเพื่อนๆก็วิ่งมาทางนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งมันจะเป็นห้องบอสนั่นเองนะครับที่เราสามารถ teleport มาจากเกาะได้นะครับแต่ว่าเราจะไม่สามารถขึ้นมาข้างบนได้นะครับมันจะมีเป็นม่านลมบล็อกทางเราอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเรามาจากทางด้านนี้เนี่ยม่านลมมันจะปลดล็อกแล้วนะครับเราจะสามารถขึ้นหรือลงได้แล้วนะครับผม
たりなんて聞き流してちゃいに
หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆวิ่งเลาะมาทางนี้เลยนะครับ
何百条ものしきたりを暗記させられても本気にしなくていいから。
นี่นะครับบริเวณนี้ที่จริงมันจะเป็นประตูปิดอยู่นะครับมันจะมี puzzle ตรงนี้ให้เราเล่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะตัดไปที่ puzzle ที่ผมทำนะครับผม นี่นะครับมันก็จะเป็นคลิปที่ผมอัดไว้นะครับตอนที่ผมทำ puzzle ในการเปิด dungeon นะครับก็คือมันจะเป็นกลไกที่ล็อกอยู่แล้วก็มีแผ่นหินตรงนี้หนึ่งแผ่นนะครับก็ให้เราขึ้นไปเหยียบนะครับผม แล้วมันก็จะเปิดตารางแบบนี้มานะครับนี่นะครับก็คือให้เราเดินเหยียบแบบไม่ซ้ำช่องนะครับวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็คือให้มันมาจบช่องนี้เนี่ยโดยที่เราไม่ซ้ำแผ่นเดิมที่เราเคยเหยียบไปนะครับผม นี่นะครับก็จะเดินประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับก็จะสามารถปลดล็อกกลไกแล้วก็เปิดประตูได้นะครับ หลังจากเปิดประตูเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะมีกล่องให้เราเก็บนะครับแล้วก็จะมี puzzle ต่ออีกหนึ่งอันนะครับผมซึ่งแผ่นนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับแผ่นแรกนะครับวิธีการเดิมเลยก็คือให้วิ่งวนไปเหยียบทุกแผ่นแล้วก็มาจบแผ่นที่มันมีแสงขึ้นมานะครับผม นี่นะครับ เมื่อเราผ่าน puzzle ตรงนี้แล้วเนี่ย dungeon มันก็จะเปิดแล้วนะครับแล้วก็จะมีกล่องทองให้เราด้วยนะครับผม นี่นะครับ dungeon มันก็จะเปิดแล้วเราก็สามารถลงไปเคลียร์ได้เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับการเปิด dungeon นี้นะครับ แล้วก็เสาวาร์ปใต้น้ำนี้ด้วยนะครับ รวมถึงวิธีการในการมาตรงนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ บ๊ายบายครับผม
私とセピロス剣術について学びたい？